น้องเอจะรีวิวหน่อยนะคะ ว่าคุณแม่เนี่ยเป็นช่างสักลายมือตอนแรกเชื่อไหมคะว่าคุณแม่จะทำแล้วโชคดี
ค่ะ ไม่เชื่อค่ะออกแนวลองของด้วย
อ๋อไม่เชื่อลองของด้วยแล้วเป็นยังไงลองของแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะก็คือตั้งแต่สักมาคืนแรกเลย
อืม
เราเข้า แบบว่าลองเล่นหวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าค่ะ
ฮานอยอะไรเงี้ยเข้าสามงวดติด แบบโหปังเวอร์ไม่ใช่ฮานอยอ่ายี่กียี่กีเลย
อืม อืมอันนี้ครูก็ไม่ได้ให้งมงายขนาดนั้นนะคะอันนี้คือเส้นโชคดีที่คุณแม่สร้างให้ลองของนะคะแล้ว
ค่ะ <laughs> ไม่ได้งมงายแต่ลองของลองของค่ะปกติก็ไม่ได้ชอบอะไรอยู่แล้ว
แล้วคือพี่พี่ด้วยใช่ไหมที่ไม่เชื่อใช่ไหมตอนแรก
ใช่ค่ะไม่เชื่อ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็คือปังคือแบบว่าพูดได้เหรอคะ <laughs> อ่าเล่นพนันบอลอ่ะลองของดีกว่าอ่ะ
เออพูดได้ค่ะ เออลองของ
ได้ไปคืนเดียวหนึ่งแสนบาท
โอ้โหนะคะอันนี้
ใช่ คือกลับมาไหว้กลับมาโอนตังค์ให้แม่เลยหนึ่งหมื่นบาท
ตอนตอนนี้คือเชื่อแม่กันหมดแล้ว
เชื่อหมดเลย
นะคะเพราะคุณแม่ตอนแรกก็ไม่มีเส้นวาสนาเนินจันทร์นะคะพอคุณแม่เติมวันนั้นคุณแม่ก็โชคดีเหมือนกันลูกก็โอนตังค์ให้เหมือนกันแม่ก็เชื่อเริ่มความเชื่อนะคะแล้วตอนนี้คือเชื่อกันทั้งบ้านแล้วยัง
ใช่ค่ะ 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 เชื่อกันทั้งบ้านเลยค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดหกหนึ่งตรงๆเลย
นะ
ใช่
น้องเอก็ได้เต็มเต็ม
ได้ค่ะซื้อซื้อเพราะว่ามีเครดิตอยู่นั้นแค่สิบสองบาทก็
ได้มาเท่าไหร่ <laughs>
ได้ได้ทั้งโต๊ดได้ทั้งตัวตรงเลยก็คือเป็นหมื่นเลย
อืม อ๋อ
ใช่คือก็คือสักเพราะว่าวันหวยออก
สักเส้นไหนสักเส้นไหนบอกเขาหน่อยเลยสักเส้นไหน
วันหวยออกจะเติมเป็นปากกากันอยู่แล้ว
อ่าเติมปากกาแดงเห็นไหมเติมปากกาแดงยังปังเลยนะคะเอาปากกาแดงขีด
เนี่ยค่ะ ใช่ เพราะว่าหนูเป็นคนไม่ชอบสักอยู่แล้ว
อ่ะโชว์นิดนึงเดี๋ยวเผื่อใครใครอยากได้อ่ะหนูหนูเขียนเลยว่าหนูเขียนเส้นไหนเนี่ยเผื่อคนที่เขาดูอยู่เขาจะได้เห็นว่าหนูเขียนเส้นไหนให้ตัวเองโชคดี
ค่ะ เขียนแค่ฝ่ายแดงค่ะ
ไฟแดงฮะ
ประมาณจุดตรงนี้
เออไฟแดงนะคะ
แล้วก็
อืม
ฝั่งนี้ก็จุด
อืมนะคะ
แล้วก็เติมตรง อ่าเป็น ตรงช่วงอายุอะค่ะ
อืมช่วงอายุวีช่วงอายุ
จึ๊บ
นะ
จึ๊บ
เห็นไหมแม่เป็นช่างสักลายมือลูกก็มีความรู้เลยนะ
จึ๊บ ค่ะ
<laughs> นะคะ
แล้วก็ จะเติมตรงนี้ด้วย
อืมนะคะโชคดีใช่ไหมคะเติมให้ตัวเอง
ใช่ค่ะเติมให้ตัวเองส่วนมากจะเติมแต่ฝ่ายค่ะเพราะว่ายังไม่ค่อยคล่องมาก
อืมยังไม่ค่อยคล่องมากนะ
ก็เติมแค่เนี้ยค่ะก็คือ
อืมโชคดีแล้วนะคะ
โหแบบว่าสามตัวตรง
อืม เห็นไหมไม่ต้องสักก็ปากกาแดงลงอาคมก็โชคดีนะคะขอบคุณน้องเอมากมาแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ